ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่บ้านพ่อแต้มเนาะค่ะ มาขอสูตรเลขไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก่อนหมู่บนหรือล่าง ไปวิเคราะห์กัน เพื่อว่าได้ตัวใดมา เจ๊แดงได้มาตัวใด สิมาใส่เลขพ่อแต้มเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เซรั่มหน้ากระจก เซรั่มนาโนเนาะค่ะ คำว่านาโนท่านผู้ชมก็สิรู้เนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมบางคนก็สิบ่ฮู้ก็สิงงอยู่ นาโนมันคืออิหยัง เสื้อนาโนก็สิซับเหงื่อดี ก็สิเย็นสบาย คุณภาพเขาอันครีมนาโนก็สิคือกันค่ะ คำว่านาโนนี่มีคุณภาพหลายนะคะ หน้ากระชับเร็ว เห็นผลเร็ว หน้ากระจ่างไวเนาะค่ะ ไปถามสูตรหวยพ่อแต้มนำกันค่ะ ว่าเลขเพิ่นมาตัวใดชนตัวใด รีบจัดการก่อนหมู่เลย ก่อนสิดังก่อนสิอั้นเนาะค่ะ ไปถามพ่อแต้มเนาะกัน นำกันค่ะบัดนี้ ตัวนี้บน
แม่น คันสมมุติว่ามันมาจั่งซี้บ่ กับ 83 82 83 84 มันถืกแล้ว เจ๊แดงเก็บไว้นี่ คันมัก 2 ก็เอา 2 มัก 3 ก็เอา 3 แม่นบ่
เนาะ อันนี้คือหลักหน่วยหรือหลักสิบ
ผมเอาเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยบ่นี่
แม่น ตั้งแต่ก็ไป 10 นี่ล่ะ
อันตัวนี้ดิ
มันมานำกันเมื่อกี้นี่ มันได้ 789 มันมา 78 นี่
อ๋อ หนูวางหั่น
เออ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ไอ้มีตัวเด่นๆ ไหม เลขเด่นๆ เอามาจับเลย อันนี้มันงวดก่อนได้ตัวใดเจ๊แดง
อันนี้งวดก่อน 789 มันผันมานำกัน
ครับ มันมาเบิดคู่ตัวนะ 9 มันมาล่าง แต่ว่าผมเอาเลขบน มันเป็นสูตรเลขบน
งวดก่อนนี่มา 2 3 4 มา 82
แม่น 82
มา 82
งวดนี้ผมมั่นใจว่าต้องมาตัวหนึ่งได้นี่
2 3 4
ครับ
2 3 4 2 ก็มาแฮง เดี๋ยวนี้ 3 ก็มาแฮง 4 ก็มาบัดนี้
คันมันมาแฮง เฮาก็เอาตัวนี้ไปจับนี่
ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกจังซั่นเนาะ
แม่น บัดนี้คันสิมาเบิ่งตัวนี้ นี่หลัก 10 หลัก 10 บน
10 บน
ครับ เมื่อกี้มัน 6 7 8
หลัก 10
หลัก 10 ก็มา 7 แม่นบ่
78 มา 78 มานำกันเลย
มานำกัน แต่ว่าผมเอา มันเป็นหลัก 10 แม่เจ๊แดง ผมก็สิกาไว้แต่หลัก 10 ครับ งวดนี้ 5 6 7
งวดนี้บ่
แม่น งวดสิมานี่
เอา
หลัก 10
หลัก 10 คือกันบ่
แม่นครับ นี่คือหลัก 10 เพราะว่าฉะนั้น คือสูตรนี้แม่นบ่
เอา 5 ก็มีโอกาสมาตัวนี้
บัดนี้คือสูตรนี้ บัดนี้มันเลขมันสิแตกต่างกันนี่บัดนี้ เห็นบ่ เนี่ย คือเอาตัวนี้ไปจับเลย จับ 2 3 4 เนี่ย
เอาตัวนี้
ครับ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่มันมันชนกันแม่นบ่
เอาตัวนี้ แม่น
678 อันนี้มันได้ 789 มันก็ชนกันอยู่ 7 กับ 8 แม่นบ่ล่ะ บาดนี้งวดนี้มันบ่ชนกัน อันนี้คือเฮาหลัก 10 อยู่แล้ว เฮาก็มาจับกับนี่ 2 3 4
แม่น แม่น
แม่นบ่ครับ เลขมัน
แม่น
เลขมันบ่ชนกันเด้
แม่น
ครับ งวดที่มันออก 82 แม่นบ่ อันนี้ 678 นี่เห็นบ่ อันนี้ 82 เห็นบ่
จะแม่น
เออ
อ๋อ งวดนี้ออก 7
ครับ ที่จริงมันเข้ามายาวแล้วเด้นี่ ผมบ่ลงหลายซื่อ
งวดนี้ 5 6 7
ครับ หลัก 10
อ๋อ 5 6 7 แสดงว่างวดนี้ของเจ๊แดงสิบ่มี 8 บ่
บัดนี้ผมสิแง้มให้เบิ่ง
ไปใส่
มันมีสองสูตรนะ เอา ผมเอาให้เจ๊แดงเอาไปก่อน แต่ผมบ่ได้จับเด้อนี่เด้อ แต่ว่า อันนี้เอาไว้ก่อนนี่ อันนี้หลัก 10 สองสูตร
หลัก 10 อ๋อ
งวดที่ผ่านมา อันนี้ 678 แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้ 672
ค่ะ
หลัก 10 ชนกันอยู่ที่ 7 ตัวเดียว
อ๋อ
ออก 78
ค่ะ
เอา บัดนี้งวดนี้เอา 5 6 7 อันนี้ 016 ชนตัวไหน
ชน 6 ชน 6 10 บนเนาะ
ครับ นี่คือหลัก 10
จังซั่นก็เอาหลัก 10 บน ซั่นก็เอา 6 6
63
63
นี่ของเจ๊แดง 63
อ๋อ
ครับ
เอา 63 5 บ่มีบ่ 5 ก็มีโอกาสมี
บ่ บ่
มันบ่ชน
คันสถิติตัวชนนี่มันจะมาไหมเจ๊แดงเห็นบ่
นี่ นี่เนาะ
ครับ อันนี้ 678 อันนี้
แม่น
894 มันชนอยู่ 8 ตัวเดียว
อ๋อ ชน 6
ครับ
แสดงว่าในนี่บ่มีนี่ อันนี้บนหรือล่าง
บนครับ เนาะ บนอย่างเดียว
อันนี้บนเนาะ
ครับ มานี่ อันนี้ มันก็สิจ้อนลงอีกเด้ เลขผมมันหลายสุด
อ๋อ
อันนี้ผมบ่เอาดอก อันนี้มันว่า มันเป็นเลขสูตรบน แต่เมื่อกี้มันไปล่าง
ค่ะ
1 นี่
ค่ะ
อันนี้มันได้ 7 กับ 8 ผมสิบ่เอา
ค่ะ
นี่ครับ นี่อีกสูตรหนึ่งนะครับ สามสูตร มันจะชน 6 ตัวเดียว ครับ
สามสูตรชน 6 ตัวเดียว
แม่นครับ
ที่เบิ่งหั่น
อันนี้มันได้ 6 กับ 7 ว่ามันได้ 016 มันว่า
แม่น
ครับ ชน 6 ตัวเดียว แต่ว่าทีนี้เขาเอา 7 นำก็ได้ สองหาง เห็นบ่ล่ะ
แม่น ก็มี
อันนี้คือบน
ตัวรองก็คือ 7 ละวะเนาะ
แม่น ตัวรองนี่ 7
ตัวเด่นก็คือ
เด่นก็ 6
6 ก็สิเอา 56 86 76 76 มานำกันได้บ่ 78 มานำกันได้บ่
นี่เห็นบ่ ออก 78 บ่ มันก็มานำกันได้เด้
มานำกันได้
ครับ
76 มันก็ออกไปแล้ว
แต่ผม
บ่เอาก็ได้ บ่จับก็ได้
บ่เพิ่น ผมบ่จับ เอาที่ เลขอ้ายน้อง
65 68 เนาะ
ครับ
เอา 65 68 63
บ่เลขมานี่ คันเฮาจะเอา 68 65 ไปจังซี่เจ๊แดง อันนี้สูตรนี้มันก็เก่งแหม
อ๋อ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
เออ สูตรนี้มันก็เก่ง บัดนี้มันมี 2 มี 3 มี 4 นี่
อ๋อ
เฮาสิไปจับมันซั่น มัน
จะบอกแล้ว สิขาดตรงนี้ บัดนี้เอาแล้ว เอา 6 มาจับ 62 63 64
ครับ แค่นั้น
ตัดขาดไปเลยกับ 63
เออ
อ๋อ 63 ตัวเดียว เอาสรุปแล้ว
เออ
เนาะ นี่ แสดงว่า 63 ตัวเดียว
เออ ครับ แม่นบ่ คันเฮาสิมาจับ 6 7 6 อิหยังเนี่ย ตัวนี้มันก็เดินดีเนี่ย มันก็บ่พลาดจักงวดแม่นบ่ มัน
กระดาษมาเนี่ย ดอน กระดาษอยู่ไส
อันนี้ก็
นี่บ่ เอาบ่เนี่ย เดี๋ยวสิมาเขียนเลขกัน
เขียน ใส่กัน เขียนเอาโลด เขียนใส่กันเอาโลด อันนี้ผมบ่ได้ให้เฮ็ด
เอามาดอน เขียนใส่กันเบิ่งแหน่
ว่าจะเอา
เดี๋ยวสิเขียนท่านผู้ชม
เลขล่าง
เอาดอลลาร์เขียนเลขส้น เอาจักสูตรสามสูตรส้น เขียนคือพ่อเพิ่นไว้ก่อน
เอานี้ อันนี้สูตรหนึ่ง 5 6 7
หลักสิบเนาะ
หลักสิบ เขียนหลักสิบผมหลักสิบบน
เออ หลักสิบบน หลักสิบบน
หลักสิบบน
เอาตัวนี้ก่อน 5 6 7
เอาต่อกันลงไป เออ ต่อทางใดละ
สูตรหนึ่ง
5 6
6
7
7
เอาสูตรสอง
สูตรสอง ต่อลงไปนี่ ต่อลงไปนี่ มันสิได้
ต่อกัน
สูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่ง
มานี่สูตรสอง
สูตรสอง 0
0
1
1
1
6
6 สูตร
สูตรสอง
เนี่ย เอาสูตรสามนำ
สูตรสาม
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
เออ 6 กับ 7
6 กับ 7
ตัวใดมันส้นวะนี่
6 กับ 7 อันนี้สูตรสาม
สูตรสาม
สูตรสาม
มันมีเฮาตัวส้น ปากกาแดงเขียน วงกลมไว้ ส้น 6
ส้น 6
ร่อง 7 แม่นบ่พี่เจเนาะ
แม่น
ส้นที่ 6
ร่อง 7 เพราะว่า 7 มันอันนั้นเนาะ
ครับผม เด่นสุด 6
เด่นสุดก็คือ 6
6 ร่อง 7
ร่อง 7
ร่องเป็น 7
วาดผ่านแผน
6 กับ 7 เลย เอามาจับใส่ 2 3 4
อ๋อ จับคู่
จับคู่ไปเลย
เขียนต่อกันมา จะ
เอาคู่ไปเลย
เนี่ย
นะ
เออ เขียนต่อมาซะก่อนจังจับ
2 3 4
2 3 4
2 3 4
เฮาจึงจับเอา เอา
นี่บ่
เออ นั่นล่ะ
2 3 4 เอา 6 จับอย่างเดียว 62 63
62 63
64
64
วงกลมไปเลย63ตัวเดียว จ้า
เจ๊แดงมาก
บ่จะเลขมักเจ้าของ
สามมาแห้ง
ครับ
บ่สามมาแห้ง
บ่จะเลขมักเจ้าของเลย
64 มันมายาก62ก็คือสิบ่มา
หกสองมาก
คันเป็นก็สิเป็น65ซะ
อืม
6เจ๊แดงว่าคันเป็นก็สิเป็น65 68 67อันนี้คือสูตรของพ่อแต้มลงโตแล้วค่ะท่านผู้ชมบนเนาะ
อืม ครับ อันนี้
สูตรของพ่อแต้มลงโตแล้ว
เขียนว่านี่เขียนชื่ออยู่
บ่เขียนบ่เขียนก็ได้
เขียนไว้นี่ก็ได้ไหม
เจ๊แดงแล้วบอก
เดี๋ยวให้เจ๊แดงเอาเอง
บนพ่อแต้ม
มันก็หมู่เห็นกันดี ยังคือบ่ได้หมู่อยู่อยู่
บน พ่อแต้มเจ๊แดงมาจับเอาเด้
มันยากเพิ่น เออเจ๊แดงนี่จับเอาก็นี่เป็นแขก VIP เด้
ว่าเอาเลย
เออถ้าผู้อื่นบ่ได้นี่บ่เฮาบ่นั่นเด้
เจ๊แดงมาจับเอาเด้
เฮาบ่แพงดอกเจ๊แดงเราก็ดีนำ
นี่
แต่ว่าเลขล่างนี่คือผมปล่อยไปแล้วก็สิให้
สูตรที่หนึ่งมันเข้า
เขาเลขล่างดี
เรื่องเข้ามายาวเนาะเบิ่งสถิติมัน
10กว่างวดทั้งนั้นครับเจ๊แดง
เข้ามายาว
ครับมีแต่
ตัวเด่นสุดคือมาตลอดแม่นบ่
ครับมาตลอด
สิซ้นกัน
แม่น
ก็ได้แต่แค่หกแล้วบัดนี้
อืม ครับ
หกมีสามสูตรมาซ้นกัน
อืม
เจ็ดมีสองสูตร
ที่จริง เจ็ดเฮาก็จับไว้นำก็ได้
ถ้าได้เป็นตัวรอง
แม่นครับเป็นตัวรองอีก
เป็น72 73 74
แม่นครับ
ถ้าเป็นตัวรอง
เฮาก็ประมาทบ่ได้
จับไว้ให้เพิ่นเบิ่งกัน
อืม
72 73 74เนาะ เอาอุ้ยปุ้ยบ่เป็นหยังเบิ่งตัวเลข
ครับ
ขอแต่ว่าถูกเถอะนะ มั่นใจ เจ๊แดงมั่นใจ63รองลงมา แต่ว่า
เออ
มันหยังล่ะ
เอาโทรศัพท์จะหลุดมือ
นั่งอยู่ก็เหงานอนนี่เดี๋ยวนี้นะ
อัน
ไว้นอนแล้วมื้อคืน
แต่ว่าเอาอันไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของเจ๊แดงไปจับกับหกเด้อค่ะไปจับกับหกพ่อแต้มเบิ่ง เนาะ
เพราะตัวนี้มันก็เก่งอยู่แต่ว่าบางเทื่อมันไปล่าง
แม่มันไปล่างเป็นบนเนาะ
ครับ อันนั้นเฮาคือบนก็คือบนไป
อัน36เพิ่นให้มาล่างเดี๋ยวนี้36ให้มาล่างโอ้นี่ของพ่อแต้มสูตรบนเนาะ
ครับบน
บนอุ๊ย แต่ก่อนของพ่อแต้มไปล่างก็มีเนาะ
หรือล่างต่างหากเดี๋ยวค่อยเอามือนี่ล่างต่างหาก
แม่นบ่ <laughs> บ่ปกติสูตรบนพ่อแต้มจะไปถือล่างก็มี
ครับครับ แม่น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 อยู่
ตามที่เบิ่งงวดแต่ก่อนๆน่ะเนาะ
ครับครับแม่นแม่นอยู่ดอก
สูตรบนเพิ่นมันอยู่ล่างสูตรล่างมันเป็นกลุ่มบน
อืม อืมแต่ว่าเฮาก็กันไว้ก็ดีที่สุดล่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มันเป็นสูตรล่างของเจ๊แดง63มันมาตรงกัน
อืม
กับบนของพ่อแต้มค่ะท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ๊แดงก็ได้จัดไว้แล้ว 3663 ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
เออ
วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน เอาผลิตภัณฑ์เจ๊แดงเอามานำ มาโชว์ <laughs> เอามาโชว์ให้กินเบิ่ง สั่งได้กับมดก็ได้ กับเดือนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม 890 บาท เก็บเงินปลายทางเนาะค่ะ สั่งครีมกับชุดละ 1,200 เอาท่านผู้ชม เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ